ถามตรงนี้ก่อนก็ได้นะใครจะไปน่ะ
ผมได้หมด
ผมไปเนี่ยผมไปแล้วหนึ่งอ่ะไปไหมเอา
เลี้ยวติดใจอ่ะเลี้ยว
ไม่
ไม่ไม่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวติดหญิงเลี้ยวติดหญิงนั่นน่ะ
ติดหญิงเทนนิสอยู่
โอ้ย
ไอ้ตรงไอ้ขับอ่ะ
เออแล้วเรื่องนั้นเรียกว่าไงบ้างอ่ะ
ติดหญิงอะนะ
ฮะ
ไม่ใช่
อ๋อ
เรื่องนั้นอ่ะ ไม่ได้ถามอะไรมันแหละ
เออเลี้ยวไปไปคุยกับเขาไหมจะได้แบบว่าไวไวอ่ะตัดสินใจไว้ยังเลี้ยวอ่ะ
ตกลง ไม่ได้ตัดสินใจเลยว่ะเอาตรงไม่ได้คิดถึงด้วย
ก็แสดงว่ามีคำตอบอยู่ในใจละ
แต่ถ้าไปนู่นแต่ไปนู่นมันก็มันก็สนุกอยู่หน้า
พี่
ไป โดนกระทืบอยู่อ่ะ
ก่อนสนุกก็ลำบากมาก่อนนะ แค่นั้นแหละ
คิดถึงตอนฟาร์มด้วยนะสามเดือน
เออมันมันจะได้
จะงอมหรือเปล่าดีกว่า
ลองคิดภาพฟาร์มฟาร์มสามเดือนที่เนี่ยเรามีทุกอย่างแล้วเราลอยลำแล้วอ่ะ
งอมมันงอมอยู่แล้วแหละ
ฟาร์มแล้วโดนปล้นเนี่ย
ที่นี่มันดีอย่างฟาร์มมันก็ได้ยังไงฟาร์มมันก็ได้แน่นอน
ได้เงิน
ที่นู้นอ่ะ มันก็ต้อง ก็อย่างที่บอกอะฟาร์มมันก็ฟาร์มได้แต่เงินจะอยู่กับเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง ของที่เราฟาร์มจะอยู่กับเราหรือเปล่า
ฟาร์มให้คนอื่น
โจรโหดมากเราขับรถอยู่กลางทางขับรถแบบกระจิกกระจอกอะร้อยโลอย่างเงี้ย ถูกยิงล่วงจากรถอะแล้วก็นานสอยกลางทาง
มันก็เข้าใจแหละแต่แต่แต่ผมเฉยๆไงเรื่องนั้นอะมันมันก็หยุดมันเป็นรูปแบบของมันอยู่แล้ว
ก็อยู่ที่มึงอะว่ามึงไหวหรือเปล่าว่ามึงอยากไปเล่นหรือเปล่า
ใช่เพราะว่ามัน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 บอกไม่ได้ว่าจะโดนกี่ครั้งอะมันโดนแน่ๆต้องทำใจเรื่องนี้
มองเมื่อกี้ทำอะไรทำอะไรพี่เอด้ามองกูเห็นนะ
เออแล้วแล้วมองได้คำตอบยังอ่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวละ
คำตอบว่าไง
ตอบอยู่ที่ว่า
มองไปชัวร์เทรนนิ่ง
จะเติบโตคนเดียวหรือเติบโตพร้อมกันทุกคน
มึงจะไปสร้างแก๊งเขาเลยจะมาสร้างแก๊งเรา
เติบโตกับเขาใช่ไหมมอง
มองท้องสูงเนี่ย
ถูกคุยไปกับเขาหยอก อยู่เรานี่แหละเว้ย อยู่กับบ้าน
แต่ไม่ได้อะไรนะเลี้ยวไม่ได้แบบอันนี้นะครับตอบเลี้ยวไปก็ได้
จื้อ ซี ซี บี มอง
ก็ต้องกลับมาฟาร์มที่นี่อีกไงเดี๋ยวมันจะแบบเหนื่อยเลี้ยวแบบ
เออ
อืม
กูรู้ว่ามึงไหวอยู่แล้วแต่ว่านั่นแหละอยู่ที่มึงว่ามึงชอบแบบไหน
ชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชอบผู้ชายอ่าชอบ
แต่ก็ไม่ได้อะไรเลี้ยวถ้าเลี้ยวไปก็ขาดปากฉลามคนนึงอ่ะ
คือขาด
ไม่อะไรเลยแต่ไม่อะไรเลย
ก็ไม่ได้ไป
เลี้ยวเลี้ยวเอารถมาไหนเลี้ยว
เออไม่เป็นไรหรอกก็ถ้าเลี้ยวไปตอน story กลางวันพี่จะไม่มีเพื่อนเล่นนะเลี้ยวแค่
เออถ้าถ้าเลี้ยวไปก็แบบว่าตอน ตอนมี story เออพี่มีรถแล้วไงเออเลี้ยวมันจะทิ้งแล้วเออ จริง
มันจะโบยบินแล้ว
ไม่ได้เลี้ยวตอนนี้เลี้ยวมีแค่อิมนะแต่ถ้าสามเดือนเลี้ยวฟาร์มพี่เลี้ยวจะมี จี ที บี นะเลี้ยว
เออ
แต่เรียกไปนู่นแล้วนะ
เอา
สามเดือนเดี๋ยวประมูลมาจะได้อีก
ไม่แต่ประเด็นคือเลย นะเออตอนไปรายการเดทเนี่ยเอเรียลเลือกซีริเนี่ยแล้วตอนนี้ไปหาบ้าจ่างกูงงว่ะยังไงวะ
เอา
เขาเรียกว่าครบครบเพื่อผลประโยชน์ไว้ก่อนตอนนั้น
ใช่ไหม
ได้ตั้งห้าหมื่นเลยนะพี่ผม
น้องเลี้ยวไม่เป็นไร
ยังไงต่อนะยังไงต่อนะถึงไหนแล้วนะ
ไม่สรุปเรียวเลือกซีริหรือเลือกบ้าจ่าง
ใช่
ไม่จะเลือกอะไรก็
ก็เอาทั้งคู่
กันทางนั้นเนาะ
ก็ไม่อะไรเลยปากฉลามก็ไม่มีคนปิดตัวชุบให้อะ
จริงตอนกลางวันพี่ก็คงเล่นคนเดียวเหงาเหงาๆไม่มีน้อง
เรียวเรียวก็ต้องตีเหรียญออกด้วยนะ ถ้าเรียวไปอะ
จริงจริงถ้าเรียกไปก็แล้วพี่จะนั่งกับใครอ่ะพอพอพี่มีจี
เออ
ที บี ก็จะแบบว่าถีบส่งพี่เลยเหรอ
เกิน
เออ
พี่ด้าถ้าเลี้ยวไปต้องตีเหรียญเท่าไหร่เลี้ยวซ้อนที่เท่าไหร่นะพี่ด้าน่าจะใช้เยอะพอควรเนาะ
น่าจะเป็นร้านอะ
มันต้องคูณสองด้วยดิถ้าไปอ่ะ
โอ้โหคูณสองด้วยโหเลี้ยวพอไหมเนี่ยน้อง
เออ
แล้วมันมีกฎใหม่ด้วยนะ พี่เพิ่งตั้งขึ้นมาเมื่อกี้ถ้าเรียวออกแก๊งพี่ปรับอีกล้านหนึ่งนะ
โอ้โหเลี้ยว
โอ้อย่างนี้ไปแน่ๆเลี้ยวอ่ะโอ้โห
ไปชัวร์เลยอย่างเงี้ย
คิดหนักเลยใช่ปะถ้าจะอยู่หรือจะไป
ไม่เขาไม่คิดเลยเขาไปแน่ๆโอ้โหเขาเสนอขนาดนี้
ดีดีจริง ๆ ดีจริง ๆ โอเค
ไม่เลี้ยวพอได้คำ
สรุปไปเดี๋ยวไม่ไป
ตอบยัง
ไอ้เนี่ยพี่รักเลี้ยวนะเว้ยพี่เลยบอกทุกอย่างเลยนะเออ
อืม อืม
ถ้าไม่บอกกลับมาปรับสองล้านเลยนะเนี่ย
อ๋อไปร้านหนึ่งกลับร้านหนึ่งเนี่ย
ใช่ใช่ค่าออกไงค่าค่าเข้าค่าออกไง
ก็นั่นไงก็ใครเข้าแก๊งต้องจ่ายล้านหนึ่งใช่ไหมล่ะก็นั่นไงเลี้ยวกลับมาเข้าแก๊งใหม่ก็ต้องจ่ายอีกล้านหนึ่ง
ใช่ ล้านหนึ่ง
ไงค่าเข้าแก๊งไง
ต้องตีเหรียญใหม่อีกด้วยนะ
เออ
ไม่ก็
ต้องจ่ายย้อนหลังด้วยนี่นะ
รู้สึกอยากไปขึ้นมาเลย
เออ ว่ะต้องจ่ายต้องจ่ายเงินแก๊งย้อนหลังป่ะพี่ด้า
เหมือนต้องจ่ายนะ ถ้าใครไปทำภารกิจข้างนอกต้องคูณสองด้วยนะ
โอ้โห โอ้โห
โห
ใช่ใช่เพราะเพราะเพราะมันไม่ได้เข้าเราไง
ถือว่าไม่ มีเวลา แบบ Family Time ด้วยกันอ่ะ
จริงจริงโดนปรับอีกอะ airdrop อีกอะ
ไม่ ห้าพัน
Family Time อีก
จะเข้าทันหรอแบบสลับมาเข้า airdrop แล้วแบบที่นู่นมี
เออ
airdrop แก๊งสี่ทุ่มที่นี่มีห้าทุ่มอะ
ใช่
อย่าลืมนะบอสหล่ำบอกไว้นะลาเกินสี่วันปรับวันละกี่บาทนะ
วันละห้าพันเลยนะ
เออ
จริง
ไม่พูด
ก็คือก็คือเดือนเดือนละยี่สิบหกวันนะวันละห้าพันแล้วต้องส่งเงินแก๊งอีกวันละหมื่นห้าก็คือวันละสองหมื่นอ่ะ วันละสองหมื่นเกือบเกือบเก้าสิบวันเองเดียว
แต่พี่ว่าได้นะเลี้ยวฟาร์มชิวๆอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
เออเลี้ยวมันเก่งอยู่แล้ว
เก่งอยู่แล้วเนอะ
จกปูวันละแสนถุงอ่ะ
รถชนเสาไฟ
ไม่มีไรฝากไว้ให้คิดเฉย
เออฝากไว้คิด
แต่จริงๆไปได้เลี้ยวไม่มีใครห้ามหรอก
เอ อไปได้เออคือแบบ
ไปได้
คือถ้ามึงจะไปเติบโตที่นู่นอ่ะกูก็ดีใจด้วยเว้ย
ไอเด็กตัวเล็กๆมาน่ะ
ดีดีขอบคุณทุกกำลังใจครับ รู้สึกอยากไปขึ้นมาเลย ซื้อตั๋วเครื่องบินได้ที่ไหนนี่
ๆซื้อได้ที่พี่เลยใบละสองล้าน
เดี๋ยวกูไปส่งที่สนามบินด้วยค่าส่งล้านหนึ่ง
เครื่องบินอะไรเนี่ย <laughs> สองล้าน
บินแบบ first class เหมาลำไปเลย
เหมาสองลำไปเลยกูให้มึงนอนข้ามเครื่องด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแอบไอ้เนี่ยใน
แอบอะไร
ที่ที่เก็บกระเป๋า
ไอ้หลำเพื่อนมึงคนรักกันอ่ะไอ้มั่งกับไอ้เจไดคนรักกันอ่ะ
ไอ้หลำมันต่อยกูอีกแล้วหลำไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวไปซื้อข้าวก่อนหิวข้าว
เออไอ้เหี้ย
เอ้ยเสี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 ย
อ๋อไอ้บอกอะไรอ่ะ
อ๋ออะไรเนี่ย
อ่าหม่องก็คือหม่องมาฟ้องเพราะว่าหม่องอยากไปรักกับเขาสองคนนี้ใช่ไหม
เลี้ยวแต่ถ้าเลี้ยวฟาร์มเลี้ยวไปนี่นะระวังมีคนคิดดอกคิดอันนี้นะไปฟาร์มอาจจะไม่ได้ได้ตังค์นะ
เดี๋ยวเจอหลับไปกดนะ
อาจจะได้ตีนะเออเจอเหนือไปปล้นนะเอาดิคือมึงไปอ่ะมึงก็ไปเติบโตไง
ไปที่นู่นอะระวัง
เติบโตใช่ปะ
คนชื่ออะไรนะพี่จำชื่อเขาไม่ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำอาวุธเดี๋ยวผมปล้นแม่งทุกแก๊งเลยที่นู่นอ่ะ
เวอร์นะ
ใต้สมุทรพี่ใต้สมุทรใต้สมุทร
อ๋อใต้สมุทร
ใต้สมุทรใต้สมุทร
ตัวไปเลี้ยวไป
ใต้สมุทรกับนางพุดดิ้ง
ไอเลี้ยวไปเลี้ยวไป
ไปไปไป
ไอเลี้ยวไปพี่เมย์
ใช่ไหมลุง
มองไปไหมมองอ่ะ
ไอหมองบอกว่า
อ๋อคือเลี้ยวไอ้ไอ้ไอ้นี่สาระเลี้ยวเลี้ยวสรุปไปเหรอ
เออเลี้ยวไปเลย
จะเติบโตคนเดียวหรือเติบโตกันทั้งหมด
เติบโตคนเดียวหรือว่าเติบโตแบบว่าครอบครัว
มึงเห็นยังมึงเห็นยังส่งให้มึงละ
ข้อความเหรอ
ไม่ไม่
จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก
อีกนึงอีกนึง
สมมุติว่าเราไปต่างจังหวัดแล้วลูกเราที่กรุงเทพจะไม่โตเหรอ
ไม่โตไอ้เหี้ยใครให้ข้าวอ่ะ
ส่งมาใน
ขาดพ่อขาดแม่เลี้ยงดูมันจะอบอุ่นยังไงอะ
เออ
ส่งได้เหรอวะ
ได้
ส่งมาแค่เงินใครๆก็ส่งได้ป่ะมันไม่เหมือนกันมันต้องอยู่ด้วยกันดิ
จริงแล้วเดี๋ยวเองไปเองระวังเจอพอร์ตโปรเทคเขาไปกระทืบนะเว้ยคนนั้นเขาก็ดุอยู่นะ
เย้
เอ้ย
คนตึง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 
ขึ้นรถก็ไม่รอดนะครับผมพอสเพเทคเขามีปืน
พอไปเทคเลยครับเนี่ย
พอเทค
พอไปเทค
เล่นปากฉลามก็ไม่รอดนะครับพอสเพเทคเขามีไม้
เย้
เย้
จัด
กระสุนไม่มีตาใช่ไหมล่ะ
ทุกอย่างมีทุกอย่าง
อ่ะเอาเอาเอาแบบว่าเอาแบบเอาเอาขวานติดพิษด้วยปะล่ะเดี๋ยวไปด้วย
โอ้คนนั้นก็ตึงอะดิครับพี่สิริที่ที่นู่นอ่ะ
อ๋อ
ครับน้องเหนือน้องเลิฟ
เออ
แม่งพูดก่อนที่แม่งจะรับโทรศัพท์
พี่สิริงั้นเดี๋ยวเราต้องแบบฟอร์มฟอร์มทีมที่นู่นนะพี่
ได้ได้ได้
พูดถึงขวาน
พูดถึงขวาน
ขวาน
ทองมาเลย
ขวานเลย
ขวานทองมาเลย
โคตรเท่อะ
เหมือนรู้อ่ะ
มันรู้อ่ะหรือจะเอาถ้าไปนู่นหรือจะเอา
สักคัน
ได้ทุกเบอร์อย่างเงี้ย
เออเราจะอยากรู้ไอ้ขวานทองมันมันจะอัพยังไงน่ะ
อัพได้ปะเฮ้ย
อัพแล้วมันจะเป็นทองป่ะเนี่ย
เขาบอกว่าใครที่มีขวานทองอ่ะสามารถตีอาวุธอีกชิ้นได้เป็น
ก็คือเปลืองอีกชิ้นนึงอ่ะ
ใช่
ก็คือต้องต้องตีไปเอาอย่างเงี้ยหรอ
ก็เท่ากับขวานทองเสียฟรีแล้วดีทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ก็คือ
มันไม่มีประโยชน์อะ
เก็บไว้ดูไง
เก็บไว้โชว์เท่
เหมือนเป็นถ้วยประกาศอะ
ตกแต่งกระเป๋าเงี้ยเหรอ
เกิดต้องเอาร้อยห้าสิบทีนี่มาโชว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ตกแต่งกระเป๋าตกแต่งตู้ไอ้เหี้ย
กองมายังบ้าง
ไม่ถ้าเกิดมันอัปเกรดได้มันก็ยังเอามาโชว์ใน airdrop ได้
ได้สองคนไม่เป็นไรหรอก
เออจริงนะ
เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรเลยมึงก็โดนที่สามล้านเอง
เหลือแค่พี่เนียใช่ไหมที่ยังแบบว่า
ลบได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่รู้ว่าไปหรือไม่ไปอะหล่
แต่เลี้ยวมันไปนี่เออ
เลี้ยวไป
เลี้ยวไปแล้วพี่เนียไปไม่ไป
ไปไปเลี้ยวไปเลี้ยว
เธอลองไปคุยไหม
ไอ้เหี้ยลบไปได้อีกไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมันงอนกู
ไม่เผื่อว่ามีใครไปบ้างจะได้แบบว่า
งอนกู
คนที่อยู่จะได้วางแผนฟาร์มอะไรอย่างนี้ต่อ
คนที่อยู่จะได้ไปไปปล้น
อันนี้อันนี้คือสาระใช่ปะเลี้ยวไปจริงเหรอ
สาระเลยไปจริง
พูดแล้วนะ
จริงปะเนี่ย
เลี้ยวไป
ใจตามนั้นนะ
เฮียส่งเฮียอะไรนะ
ตัดสินใจเลย
ได้บอกแล้วเดี๋ยวมันด่ากูหล่ำบอกแล้ว
อันนี้จริงจังนะนี่จริงจัง
นี่สาระนะเลี้ยว
อ่า
นี่ไม่เล่นนะ
จริงจังนะไม่เล่นนะ
จริง
กูเริ่มแยกไม่ออกแล้วเนี่ย
เออเออมันน่ามันน่าจะพูดจริงแหละเนี่ยเชื่อน้องมัน
อืมได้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 ไม่มีของมีอะไรก็เมาได้เลี้ยวที่นู่นอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยฟาร์มจะกระจึงหนึ่งได้ยู
ที่นู่นพี่มีเหล็กให้พันแท่ง
เดี๋ยวพี่ไปเล่น easy ให้พี่มีเงินลงทุนสองแสนเนาะ
เอย เออเออเดี๋ยวเราพูดถึงเหล็กอะว่าเมื่อวานมีคนมาหาซื้อเหล็กแก๊งอะหมื่นหมื่นแท่งอะขายป่ะ
เออใช่ใช่
เราต้องใช้
เขามาถามด้าเหมือนกัน
หมื่นแท่งแต่แล้วก็ให้ rate เกินเกินอะ
เหล็กยังไงก็สำคัญ
เก็บไว้ดีกว่าค่ะเหล็กมันใช้ได้อะมันเอาเก็บ
เลี้ยวเลี้ยวไปที่นู่นพี่มินี่ให้อีกห้าแสนนะฟาร์มเผื่อพี่ด้วย
พี่มีปุ๊กปิ๊กให้สองคันเลยนะ สนใจเปล่า
เอาหมดเลยครับเอาหมดเลยครับ
พี่มีรถดอทน้องรถดอทคันนี้เทพมาก
ออสชาเลนเจอร์
ยิงยกหน้าได้ด้วย
ใช่
เอา ซี แปด ปะล่ะ ซี แปด มีนะต้องจูนเอง
เอาครับเอาหมดทุกอย่างเลยครับ
ก็ไปเอาเองแต่จะไม่เข้าไปนะ
ขอบคุณทุกคนครับ
แล้วเราจะไปวันไหน
เดี๋ยวให้กุญแจกาลาดไป
จะได้เลี้ยงฉลองวันไหน ไปวันไหน
ไม่เดี๋ยวเองต้องไปซ้อมกับเขาด้วยนี่ก็ลองไปคุย
สาระนะนี่พี่ไม่เอกพี่
อะไรนั่นละกัน จะได้แบบเพราะว่าถ้าเองไป เพราะว่าต้องไปปรับตัวกับเขาต้องไปซ้อมอะไรเงี้ยจะได้แบบวางแผนกันถูกอะไรเงี้ยจะได้แบบเออเช็คตรงนี้ไว้
พี่นึกถึงแบบโครงการคนละครึ่งอะแบบว่าเอ๊ะ
ยังไง
อืม คือไม่ต้องไม่ต้องพูดนะ
มาดีมากเลยมีคนพิมพ์มาว่าแบบมึงจะไปช่วยแก๊งเขาหรือมึงจะอยู่สร้างแก๊งที่นี่
เออ
คำตอบนั้นแบบผมรู้เลยว่าผมจะตอบไงอะ
ถ้าเป็นลำตอบว่า
อยู่อยู่อยู่สร้างแก๊งที่นี้เหรอ
อยู่สร้างแก๊งที่นี่
ไปเลยไม่ทันไม่ต้องคิดยอมยอมไม่ผมก็นี่แหละ ขออนุญาตอยู่สร้างแก๊งที่นี่ครับ
เอ อเลี้ยวไม่ใช่ว่าสั่นไปเอาของให้เล่งเอาของไปให้เขานะฉันจะทุบกระบาลเอง
ก็ไม่ใช่อะไรก็
ไม่ให้ไม่ให้โอน
กลับมากลับมาก็เลี้ยวทองสุกแค่นั้นแหละ
เหี้ย
ออกรถด้วย
จบโลค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนาะพี่เมฆให้พี่เมฆจบโล
อ้าวพี่เมฆเจ็บโลแทน
เออมาเอกเจ็บโลเลย
ถ้าถ้าสมมติ
เจ็บโล เจ็บโล
เองเองกลับมาแล้วเปลี่ยนแก๊งก็คือให้พี่เมฆจบโล
เออ ก็คือไปคู่เลย
เซ็นสัญเซ็นสัญญาที่ไหน เป็นอะไรไหม
เซ็นสัญญาที่พี่ด้านเลย
อย่าหาทำไอ้เลี้ยวน้องเลิฟ
สัญญาเลือดนะน้อง
มีใช่พี่เบกให้พี่เบกจบโรยเลี้ยวไง
อ๋อโอเค
ด้วยไม่เอกจบโล
แล้วไปแล้วแล้วไปแล้วไป
จะได้ฉายาเลยนะพี่ไม่เอกกินคนเลยนะ
ได้ไม่ไม่เอาจบโลแบบแบบช้าๆให้ไปไปไปเอ๋อนี่เลย ไปเอ๋อหนังสือพิมพ์
ปากจะหลามหายป่ะพี่
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ย้ำอีกย้ำจัด
แรง
ย้ำจัด
ไม่เลี้ยวจะไปไอ้นี่ไงไปพิชิตชัยที่ต่างประเทศ
ว่าจางอย่าร้อง
แล้วทำไมอ่ะจบโลอะไรอ่ะ
ไม่
แต่ถ้าเลี้ยว
หมายถึงว่า
มาไง
หมายถึงว่าถ้าเลี้ยวกลับมาแล้วเลี้ยวย้ายไปอยู่ทองสุก
อ๋อ
เสร็จพี่จะจบโลไอ้เลี้ยว
ไม่ไม่ย้ายไม่ย้าย
สักพักไอเลี้ยวอุ้มสวนเฮียพี่เอกจบโล
ไอเลี้ยวกลับมาแล้วเป็นงูไม่เอานะคะ กลับมาแล้วเป็นงูทุบตีให้ตายเลยนะ
แต่เลี้ยวกลับมาพร้อมหญิงก็ไม่เอานะเอาจริง
โอ้ไม่ใช่ไปติดใจสาวนู่นไม่กลับมาเด้อ
ไม่ครับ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 
ไม่ครับไม่รู้ครับ
ไม่เหลือแล้วครับ
ไม่ไม่มีครับ
ไม่เหลือครับ
ไม่จีบผู้หญิงอยู่แล้วครับเรียว
จีบแต่ผู้ชาย
จีบผู้ชายครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วเหรอ
ถ้าถ้าคืนนี้ไปเล่นกันเดี๋ยวตามไปนะ
ไปไปไป
เธอมาฟังข่าวก่อนไหมไอเลี้ยว
เออมาฟังข่าวก่อนเลี้ยวไป
ไปนะ
เลี้ยวไปน่ะ
นะ
อ้าวไม่ทันแล้ว
โอ้โห breaking อย่างแรง
เลี้ยวไป
ไปมาก
จริงจังเนี่ยจริงจังนะเนี่ย
พูดไม่ออกเลย
ไอ้เชี่ยเหนือเลี้ยวไปนะเนี่ยไอ้สัตว์
ไอเนี่ยมันช็อกอยู่ล
สวนให้ละเรียกเรียกกูสวนให้ละ
สวยแล้ว
สวนอะไรวะ
กูสวนให้มึงละสู้ๆเรียก
ำคาถากันงูอะเหนือ
กระถากันงูอะ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
สู้ๆครับเลี้ยวไปนู่นก็ในนามนู้นก็ถ้าทำอะไรก็ไม่ว่ากันนะเพื่อนแล้ว
คืออะไรเดี๋ยว
บอกไว้ก่อนไง
ครับจะใส่
ถ้าทำตัวไม่ดีเดี๋ยวอาฟินจะตามไปตีนะ
อาฟินอาฟินไปละอาฟิน
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
จะใส่จะใส่หน้ากากอะไรบอกมาก่อนนะกันเอา
พอดีไม่ใส่อะดิไม่อยากเป็นวีรบุรุษของใครอะใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว snipe เดี๋ยว snipe ไปแทงเลย
เออเดี๋ยวจะได้ไปแทง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยจังหวะนั้นนะไปด้วย
ไม่ไม่ไอเลี้ยวใส่หน้ากากไม่ได้มึงจะบอกว่าใส่หน้ากากไม่ได้ ที่นั่นฮีโร่เยอะไอ้เหี้ยใส่หน้ากากทีฮีโร่เต็มอะย่าหลับ ใส่ปุ๊บเจอเจอแต่ฮีโร่อะเวลาใส่หน้ากากไอ้เพื่อน
ก็คือปล้นไง
ใส่ปุ๊บพระเอกมาเลยใช่ไหม
เออพระเอกมาเต็มเลยฮีโร่เต็มเลยอะซุปเปอร์แมน
แต่เนี่ยเฟี้ยวจริงไปปล้นคนอ่ะปล้นคนเขาทำงานเหนื่อยๆเฟี้ยวเฟี้ยวจริง
ลาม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 เหมือนมึงไม่ปล้นกับกูไอ้ควายไอ้เหี้ยก็แบกตังค์
ไหนหลักฐานไหนหลักฐานว่าผมไป
ไม่กูมีรูปอยู่แต่กูกิบตังค์ให้มึงอะสามหมื่นอะเอาไหม
เอามาดิ
ได้แป๊บนึงกูโพสต์ลงนี่ให้ด้วย
ลง เลยมันไม่ใช่แต่งตัวแบบในนี้ไม่ไม่เอานะไม่นับนะไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชนไม่นับนะ
ลาม ลาม โอ้โหไอ้เหี้ย เออสู้ๆเลี้ยวเป็นกำลังใจให้ เอาเลยเอาเลย
สรุปน่าจะมีแน่นอนแล้วก็เลือกกับใจฟูที่ไป แต่ใจฟูเดี๋ยวรอเขาพูดเองดีกว่า
ใจฟูด้วยเหรอ
ใช่ใจฟูเขาบอกว่าเขาอยากไปด้วย
หม่องไม่ไป
พี่หม่องไม่ไป
บูจุ่งไปไหมล่ะ
ไม่ไม่ถ้าหม่องไปอ่ะหม่องไปนี่ต่อยนะ
ต่อยมอง
ไปไม่ได้คนเนี้ยต้องอยู่ด้วย มันต้องได้ครบสามตัว
แล้วพี่เนี่ยเธอแม้นเธอก็เรียกพี่เนี่ยมาคุยเลยไหมล่ะจะได้แบบ
เออคุยทีเดียวเลย
ไปไม่ไปบ้าง
จะได้ ใช่ใช่ใช่
จะเหลือพี่เนี่ยคนเดียว
แต่ทำไมผมงง
จะได้แบบวางแผน
ผมงงอย่างเดียวว่าใจฟูทำไมไม่บอกเพื่อนเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าถ้าถ้าเธอถ้าเธอไม่บอกเขาก็ไม่รู้
เออเพิ่งรู้
เออไม่มีใครรู้เลยนะ
ไม่คือเขาต้องบอกด้วยตัวเองเว้ยผมผมผมจะไปบังคับไม่ได้ไงประเด็นอ่ะอยากให้เขาบอกด้วยตัวเองอ่ะมันดู
แต่นี่ก็เพิ่งรู้
จริงใจกว่า
เออพี่จะบอกว่าก่อนหน้านี้ใจฟูมาคุยกับพี่ แต่ว่าเป็นในรูปแบบประโยคที่ว่าใจฟูอ่ะอยากตีเหรียญแก๊งออกไปเป็นสภา เป็นแค่ช่วงแบบสองสามวันหลังจากที่พนักท่านเขาลาแก๊งเราไปทำงานนั่นแหละ ที่ใจฟูมาคุยกับพี่นะ
อืม
ใช่ แต่เขาบอกว่าพี่ได้อย่าเพิ่งบอกใคร
มาจ้างหนู
ขอแบบ
ทำไมลูก
ติดคอนิดหน่อย
เอ้ยพี่ประจังพี่ไปตีเหรียญหน่อยพี่ มีของไหม
ไม่
ผมมีเงินแดงให้นะ
ประเด็นประเด็นคือรู้รู้รู้จักรู้จักคนใน ที เอส ไงไม่ได้รู้จักคนในแก๊งเราด้วย มันแบบมันมันเสียใจอยู่นะ
ไม่มันมันเสียความรู้สึกเพื่อน เราไปรู้จักที่ไม่ใช่แก๊งตัวเองอะเพื่อน
หรือแบบ
ก็ก็เขาบอกไงพี่เจ
งั้นเราแบบคุยไหมเราว่าเออเหมือนใจน้องไม่ได้อยู่แบบนี่แล้วปะ
เออถ้าใจไม่ได้อยู่ก็
ตอนนั้น ตอนนั้นพี่สลีฟอยู่ปะที่คุยกับพี่พาโบอะน่าจะไม่อยู่ปะตอนนั้นเขาถามไงถามว่า
ก็ได้
เออคิดยังไงที่เข้าแก๊งอ่ะเพราะอะไรยังไงเขาก็พี่ใจฟูก็พูดตรงๆว่าเข้าแก๊งเพราะว่ามาตามอะไรนะเขาเรียกพี่พาโบว่าไงนะ
ตามบอสเหรอตามพี่
เออมา
คุณท่าน
เพราะว่าคุณท่านเข้าแก๊งมาเพื่อตามในท่านไงเออเขาก็เลยแบบน่าจะอยากไปสภา
คุณ
แต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าออกออกมาแล้วแล้วกลับมาก็
ผม
ก็คิดหนักอยู่นะ
ผมก็เข้ามาเพราะบอสนะแต่แต่บอสบอกให้แบบผมอยู่สร้างผมก็อยู่ ผมไม่ได้แบบเนี่ยใจเขาไม่อยู่แล้วก็ให้เขาไปตามทางเขาแหละ ผมว่าเขาอยากหา
งงทำไมเราต้องไปรู้จากแก๊งอื่นวะ
ประสบการณ์
ไม่เธอแต่ฉันว่าคำพูดนั้นมันก็รู้สึกแบบไอ้นี่อยู่นะว่าแบบว่าเข้ามาแบบพอในท่านแล้วแบบเพื่อนตรงนี้เหรออะไรเงี้ย
กูง อันเนี้ย
get feel ปะฉันไม่รู้ว่ะ
แสดงว่าใจเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วไง
อืม
ใจเขาแบบไปตั้งแต่แบบบอสออกปะถ้าแบบเนี้ย
อืม
แต่ประเด็นคือเขาไม่มาเนี่ยอย่างเนี่ยอย่างที่เขาคุยกับพี่กับพี่เอด้ากับอะไรกับอาจารย์เนี่ยเขาก็ไม่บอกคนในแก๊ง
ถามไหมพี่อยู่หรือเปล่าอ่ะเรียกมาคุยเลย
ไม่น่าอยู่ว่า
โฟวันนี้ลาปะ
วันนี้ลา
ลาด้วยลาสองวันสามวันละ
ฉันมีคนบอกไปซ้อมกับเขา คนในแชทบอก
ตามนั้นแหละหลับตามนั้นแหละตามนั้นแหละ
อืมก็เดี๋ยวคุยกับเขาเลยเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยกับเขาเดี๋ยว สลับ
ค่อยคุยพรุ่งนี้ค่อยคุยพรุ่งนี้
พี่ไปรับขอเก็บรถหน่อยขอเก็บรถหน่อย
ได้ได้พี่ได้พี่
อย่างเรื่องคืนก็
เอ้ยลงรถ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 
ขอเก็บรถหน่อย
ไปดูไปเด้าไปเด้า พักก่อน
ไอเลี้ยวสาระใช่ปะเนี่ยไอเลี้ยวไปจริงใช่ปะ
ไอเรียกสาระนะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.